ฟังดีๆนะคะในร่างกายของเรามีธาตุดินถ้าสมมุติคุณพร่องในเรื่องของธาตุดินให้สังเกตดีๆคุณจะมีโรคหัวใจคุณจะเป็นโรคหัวใจโรคหัวใจโตโรคลิ้นหัวใจโรคเส้นเลือดหัวใจโรคทางเดิน เกี่ยวกับเลือดไปเลี้ยงหัวใจนะคะหรือ2เกี่ยวกับ เหมือนระบบขับถ่ายอะค่ะเกี่ยวกับระบบขับถ่ายให้ไปสังเกตนะคะใครที่มีปัญหาโรคหัวใจจะมีปัญหาระบบขับถ่ายด้วยเพราะธาตุดินนะคะฟังดีๆนะมันเกิดจากมันเกิดจากการกินอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าคุณกินอย่างเงี้ยค่ะระบบการย่อยของลำไส้คุณน่ะมันไม่ดีเพราะว่าธาตุดินคุณมันไม่ balance ธาตุดินของคุณมันพร่องนะคะมันจะทำให้คุณอ่ะ ย่อยอาหารยากแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้โหขับถ่ายลำบากแล้วขับถ่ายออกมานี่ก็แบบเป็น อะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นอะไรอึกระต่ายเหรอหรืออะไรหรือว่าแบบกลิ่นนี่ใครทานข้าวอยู่ต้องขอโทษนะคะมันจะมีกลิ่นที่แรงมากๆมันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เลยมันแล้วแบบโอ้โหมันสุดมากอะค่ะคนที่ธาตุดินพร่องนะคะเขาจะมีเรื่องนี้สำคัญมากเขาจะมีกลิ่นตัวแรงใครที่พร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะเพราะระบบ ของลำไส้ของคุณจะแย่นะคะการขับถ่ายการอะไรจะลำบาก3วันถ่าย5วันถ่ายพวกนี้คือพร่องในเรื่องของธาตุดินนะคะกลิ่นตัวจะแรงเหงื่อจะออกเยอะพวกนี้ค่ะคุณรู้ได้เลยถ้าคุณผิดปกตินะเอ้ยหรือว่าโอ๊ยฉันก็ธรรมดาไม่ได้เหม็นมากก็เหงื่อไม่ได้ออกมากก็หัวใจก็ไม่เป็นคุณไม่ได้พร่องเรื่องธาตุดินแน่นอนนะคะนี่สมมติว่าคุณเกิดธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุดินแต่บังเอิญธาตุในร่างกายคุณคือธาตุดินมันดันพร่องนะคะกว่าธาตุอื่นๆธาตุเจ้าเรือนธาตุเด่นนะคะหรือ ธาตุตัวนี้ค่ะเป็น ธาตุที่เด่นก็จะมีธาตุที่รองแล้วพอธาตุที่รองอะค่ะมันดูเหนือกว่าค่ะแน่นอนค่ะร่างกายเราผิดสมดุลทันทีนะเพราะเราเกิดมาธาตุดินธาตุดินต้องเหนือกว่าธาตุอื่นๆค่ะแต่มันดันพร่องเวลามากมันดันมากเกินเวลาน้อยมันดันน้อยเกินแบบนี้นะคะ